สวัสดีครับทุกคนอยู่กับ Earth Sakura Film เบื้องหลังแปลกๆของการทำละครนะครับทุกคน ซึ่งเรื่องเนี้ยอยากจะบอกว่ามีเนื้อหาที่คนคอมเมนต์เนี่ยเมนไว้ยาวมาก เออก็แคปมาไม่หมดด้วยนะครับทุกคน มันมีอาการบั๊กแปลกๆนะครับทุกคน เราอย่าเพิ่งโฟกัสที่พระเอกแล้วก็นางเอกนะครับ ให้เราโฟกัสไปที่ฉากหลังเท่านั้นนะครับทุกคน เดี๋ยวเรารอตอนที่รถไฟเหาะมันขึ้นสูงก่อนนะครับทุกคน โอเคครับทุกคน มันเริ่มแล้วครับ เริ่มแล้วนะครับทุกคน นู่นสังเกตที่โรงเรียนครับทุกคน เห็นไหม เออ มันเหมือนเงาเลยเนาะทุกคน นั่นน่ะ พวกประตูพวกต้นไม้มันลอย ลอยเต็มไปหมดเลยนะครับทุกคน นู่นน่ะ ยิ่งสูงยิ่งเห็น ยิ่งสูงยิ่งเห็นนะครับทุกคน เออ แต่มันก็เริ่มจางแล้วก็เลือนลางแล้วนะครับ กำแพงยังหายเลยอะทุกคนดูดิ แล้วก็วันที่ สิบสาม นี้เป็นวันพิเศษของช่องเราด้วยนะครับทุกคน โอเคครับ ถ้างั้นเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย